สวัสดีครับผมและนี่ก็เป็นส่วนของ part ที่2นะฮะ ในการแต่ง VZ J ครับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวผมแปะตัว part ที่1ไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ก็เริ่มกันเลยไม่มีอะไรมาก โครงก็ปกติ เราก็จะมาเพิ่มเติมตรงตัวกันชนนี้นะครับ ทำการไขรวมเข้ากันให้เรียบร้อยนะฮะ ไขควงเดี๋ยวผมหาไขควงแป๊บ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม จุดตรงนี้ที่เลยมาก็ยึดกับตัวล็อกนัทไว้นะฮะ แล้วก็ใส่ชุดตัวกันชนพับนะครับ อันนี้ใครจะเหลาให้มันสั้นลงก็ได้หรือจะไว้เป็นตัวรับแรงกันชนก็ได้นะฮะ หรือใครอยากจะทำ AT Dumper อีกแบบก็ตามสบายนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล็อกอีกชั้นหนึ่งนะ เรียบร้อยฮะด้านหน้า กันชนพับ ด้านหลังก็ เป็น ทำ AT Damper นะฮะ เหมือนเดิมทำ AT Damper นะ เดี๋ยวเราจะใส่โลให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ AT Damper นะครับ ง่ายๆใช้ได้เกือบทุกโครงนะฮะ ก็ ใครอยากรู้วิธีทำก็เดี๋ยวไปหาใน playlist mini4wd Basic ได้นะฮะ หรือ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ท้ายคลิปก็ได้ตัวนี้ โอเค ส่วนนี้ก็คันตบ คันตบทำง่ายมาก อันนี้ตัดจากตัวไหน มันติ หลัง ตัด นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือปีกหลังของตัว โครง Super X นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัด ส่วนตรงนี้ออก เหลือแค่นี้นะครับ ก็วิธีใส่ ผมใส่ตัวนี้ก่อนตัว AT เอ้ยตัวชุดตบนะฮะ ก็ใส่บูทรองขนาดไหนก็ได้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ โอลิง3มิล นะฮะ แล้วก็ แขวนคันตบ เข้าไป ถ้ากรณี บูทยาวไป ย่อได้ ใช้ย่นมาเหลือ1ข้อก็คือ นี่นะ เหลือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งคือประมาณนี้ ก็อยู่ที่ตัว3มิล นะฮะ แล้วก็ใส่แหวนรอง ใส่ตัวคาน แล้วก็ใส่แหวนรอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวร้อย น็อตลงไป ก็จะได้มาประมาณนี้นะ คันตบ อันนี้ก็ร้อยใส่ตัวบอดี้ใส่นะฮะ ส่วนอันนี้ AT Damper ก็ใส่ไปได้เลย คันน็อตใส่ตรงนี้ กันแขวนไม่ต้อง เพราะว่าตัว AT มันก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นกันแขวนให้อยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขันน็อตให้เรียบร้อยเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เสร็จตรงเสร็จตุ้มเรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกไปว่า ตุ้ม มอเตอร์อยู่ด้านหลังใช้ตุ้มเบาได้เพราะน้ำหนักมันถ่วงไปด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็ใช้ตุ้มหนักได้นะฮะ โอเค ทรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะฮะในการวิ่งนะครับ ก็ ปรับแต่งตามใจชอบ ถ้ากันชนนี้ไม่ work ก็ปรับเปลี่ยนกันชนกันตามสบายนะฮะ สามารถดูใน playlist Mini 4 Wheel Basic ได้นะฮะ ก็จะมีแบบตัวกันชนต่างๆให้เลือกเนาะว่าจะใช้ตัวไหนดี เพราะผมทำแยกไว้แล้ว ส่วนใหญ่ กันชนส่วนใหญ่จะใส่ได้เกือบ ทุกโครงนะครับ ก็ไปปรับใช้ให้ถูก โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ